5 4 3
ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ กับดวงชะตาในเดือนกันยายน 2568 นะเดือนที่ดาวอาทิตย์น่ะย้ายเข้าเกษตราธิบดีมาก่อนหน้านี้แล้ว ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับเข้าราชาโชคและดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ นะครับจริงๆแล้วที่ผมเอ่ยชื่อดาวมาทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่เดินโคจรให้คุณกับลัคนาราศีพฤษภ จึงมีความเป็นไปได้ว่าในเดือนกันยายนนั้นคุณจะได้พบ partner หรือช่องทางหรือโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน 1-5 ทำอะไรจะมีพี่เลี้ยงมีคนคอยสนับสนุนตลอด 6-10 การงานจะมีความสำเร็จมีข่าวดีจากเรื่องงานหรือโปรเจกต์หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือองค์กรต่างๆให้โอกาสในการทำงานที่ดีกับคุณ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นจะวุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน นะครับเป็นในเรื่องของการที่คุณเองนั้นกำลังจะใช้โซเชียลไปทางใดทางหนึ่งที่ก่อให้เกิดรายได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วพอ 16 จนถึง 20 การเงินจะดีมีข่าวดีในเรื่องของการเงินมีโชคดีมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินเข้ามา 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นงานก็ดีคุณจะได้ไปศึกษาหาความรู้เฉพาะทางบางอย่างเพิ่มเติม คุณอาจจะไปเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการใช้โซเชียลก็ได้หรือการใช้ AI หรืออะไรที่ทำให้ตัวเราเองนั้นประเทืองปัญญาและเอามาทำเป็นประโยชน์ได้ดี 26 จนถึง 30 ช่วงนั้นรายจ่ายจุกจิกหน่อย มีเรื่องของรายจ่ายเข้ามาเราอาจจะใช้เงินเกินตัวหรือไม่ค่อยมีวินัยในเรื่องของการเงินนะ ในเดือนกันยายนเดือนที่ดาวหลายดวงนะครับมีการขยับไปในทิศทางที่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพฤษภ การเงินจะดีในช่วงกลางๆเดือนแต่จะมาใช้จ่ายมีรายจ่ายจุกจิกช่วงปลายๆเดือน ขอให้มีวินัยในเรื่องของการเงินขอให้รู้จักในเรื่องของความ เรียกว่ารอบคอบในเรื่องของการเงิน นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีโอกาสจะได้เดินทางเพราะงานเดินทางแล้วมีความสำเร็จดี มีความ happy มีลาภผลการเงินการทองที่ดีกลับมา ส่วนในเรื่องของความรักนั้นถือได้ว่า คุณยังมีความรู้สึกถึงความกังวลใจความไม่สบายใจอยู่ กลัวจะไม่ถูกรักกลัวคนรักจะเปลี่ยนแปลงกลัวว่าความรักจะไม่เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่กังวลที่อยู่ในใจของคุณที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีความรู้สึกอยากจะเรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้าม มีคนเข้ามาคุยเราเองก็คุยกับเขามีความแฮปปี้ดีแต่ก็มีความรู้สึกถึงความที่ยังไม่ค่อยมั่นใจ นะครับแต่ภาพรวมๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรจุกจิกยุ่งยากหรอกครับชาวพฤษภบางทีก็คิดไปเยอะไปนิดหนึ่งนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับดูดวงดีไบรท์ทีวี นะครับแล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ฟังดวงไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวคุณเอง จังหวะดวงที่ดีความสามารถเรามีอยู่แล้วความสำเร็จก็ยิ่งที่จะมีเข้ามา ขอให้คุณนะครับรับทรัพย์รับเงินตลอดเดือน กันยายน 2568 ไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล